สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคน มื้อนี้ก็พบพ้อกันคือเก่า มื้อนี้ก็พาพ่อแม่พี่น้องออกมาหาเห็ดละโงกคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกันยามเช้าๆพี่น้องเอ้ย ตอนนี้พ่อคอมก็พ้อแล้ว พ้อดอกเดียว ตอนนี้เฮาก็สิมาเก็บเลยพี่น้อง มื้อนี้ถือทั้งมีดทั้งเสียมพี่น้องเอ้ย ส่วนว่าขี้ดินนี่เฮาสิบ่ได้ขูดดอกพี่น้อง นี่คันเฮาไปขูดนี่ โอ้ย มันเสียเวลาพี่น้อง เมือขูดไว้อยู่เฮือนพู้นแหละ สิมานั่งขูดนี่บ่ได้ง่ายพี่น้อง นี่ขูดนี่ เพราะว่ามันเป็นอันอ่อนๆน่ะนะ มื้อนี้เฮามารอลุ้นนำกันพี่น้องเอ้ย ว่าพ่อคอมสิได้น้อยหรือได้หลาย นี่แหละพี่น้อง ดอกเห็ดบางทีแสงอาจสิแจ้ง หรือว่าแจ้งเกินไปก็ขออนุญาตพี่น้อง โอ้ย มือบังให้พี่น้องอีกแล้ว ตอนนี้ก็ทางป้าเฒ่าคอมเพิ่นก็พ้อแล้วพี่น้อง ละโงกเหลือง ดอกนี้พี่น้อง นี่ ยัง โอ้ย ตีนมันก็บ่ได้เลิกปานใด ใบตองหลายอะนะ ก็มาอ้างอิหยังกิน
โอ้ย ตัวนี้
อ่านสิเหยียบเลย
ให้เบิ่งดิ โอ้ มีแนวกินพร้อมมัน
มีแนวกินพร้อม หรือว่าเห็ดนี่แบบบ่มีสารพิษแล้วนะ คันว่ามีแนวกินแล้ว ตอนนี้ก็พ้ออีกแล้วพี่น้อง นี่แหละ นี่แหละ ยังเป็นไข่อยู่ โอ้ย อุปกรณ์ก็จะอยู่ทางใดบาดนี้ เสียมก็ถิ่มทางนั้น มีดก็อยู่ในกะต่า งัดขึ้นก่อน นี่พี่น้อง ไข่มัน หากคันสิให้ขูดขี้ดินนี่พี่น้อง มันสิซ้าพี่น้องเอ้ย เบิดมื้อก็ได้บ่ เล่นย่านแต่ได้ไปบ่ทันหมู่พี่น้อง คันเสียเวลาขูดขี้ดินนี่ แม่นเฮาสิเมือล้างอยู่เฮือนขี้ดินมันนี่พี่น้อง ส่วนตอนนี้พ่อคอมก็พ้อแล้วพี่น้อง เห็ดละโงก เนี่ย เฮาก็สิบ่ได้ขูดเอาดอกพี่น้อง ขี้ดินน่ะก็ได้ เอาเมือล้างอยู่เฮือน เดี๋ยวใส่พี่น้องเบิ่งพี่น้องว่าบ่อนนี้พ่อคอมพ้อจักดอก เดี๋ยวเบิ่ง นี่พี่น้อง น่าเลี่ยนใส่ลายอยู่พี่น้องเอ้ย พุ่นละ ปานหัวจั่วเนาะ แม่น ปานว่าเณรน้อยพี่น้อง เว้าผิด พุ่น เลี่ยนใส่ลายเลย เก็บก่อน สำหรับมื้อนี้ก็คือสิมีคนหลายพี่น้อง เพราะว่าเช้ามาเฮาก็พ้อแล้ว คนหาเห็ดนี่ หลายคนเติบพี่น้อง จากตอนนี้ก็แจ้งหูแจ้งตาแหน่จักหน่อยพี่น้อง ก็เริ่มเห็นแล้ว มาพี่น้อง มันเป็นไข่อีก โอ้ เบิ่ง มื้อนี้พาพี่น้องหม่นนะพี่น้อง มื้อนี้เป็นสถานที่จริงไปเลย บางทีลางบาดมันอาจสิสั่นพี่น้อง ต้องขออนุญาต โอ้ย บ่อนนี้พี่น้องเห็น ถอยไปก่อน นี่ล่ะพี่น้อง <laughs> มีมือกล้องเนาะ ขี้ดินนี่เฮาเมือนำ เมือล้างอยู่เฮือน เพราะว่าคันสิขูดเนี่ยมันสิเสียเวลา มันสิช้าพี่น้อง ปึ๊บ ลองเบิ่งใกล้ๆก่อน จุ่มอันนี้ โอ้ย ใบไม้มาบังพี่น้องแท้นี่ สามดอก ส่วนอันนี้เพิ่นลี้เข้าใบตอง ลางบ่อนฮากเพิ่นนี่ก็เลิกพี่น้อง แบบในป่าดงๆแนวนี้ก็สิบ่เลิกปานใด ใบตองหลายเนาะ เพิ่นก็สิแปะพอมิ่นๆ อันนี้อิหยังอันนี้ เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งขม ตอนนี้ก็พ้ออีกพี่น้อง นี่ละ ดอกของเพิ่นก็กำลังพี่น้อง กำลังงาม ดอกเห็ดก็ได้ นี่ก็สิแม่นไข่ของเพิ่นเนาะนี่ แม่นอยู่บ่หือ คือบ่คือพี่น้อง บ่แม่น เก็บไปเรื่อยๆพี่น้อง ในการหาเห็ด หาเห็ดนี่ก็เฮาเก็บไปบ่อนละดอกสองดอกนี่ละ มื้อนี้เฮาคงใส่เฮาสิบ่พ้อหมู่บ่ใหญ่ปานใด บ่อนนี้ก็สิแม่นไข่ บ่อนนี้ก็สิแม่นเห็ดละโงกขาว มันก็ออกในกลางดงคือกันพี่น้อง นี่เฮาก็พ้ออีกแล้วพี่น้อง โอ้ มีทั้งฮอยเรือพร้อม โอ้ ไข่ของเพิ่น เป็นจุ่มอยู่ โอ้ย ปลดกะต่าก่อน กะต่าแขวนคอมากะต่าก็ได้ มื้อนี้คนหลายพี่น้อง มื้อนี้คนหลายแฮงมื้อนี้ มื้อก่อนน่ะก็ว่าหลายอยู่ แต่มื้อนี้แฮงหลาย เขาเจ้าไปแต่เดิก โอ้ งามอีหลี ดอกเห็ด ส่วนหันมามุมนี้ก็สิแม่นไข่พี่น้อง ไข่เห็ดละโงกเหลือง ขี้ดินก็เอาเมืออันน่ะ ขูดอยู่เฮือน บอกแล้วบอกอีกพี่น้องเอ้ย ขี้ดินนี่ขูดอยู่เฮือนแหละ เฮาสิขูดอยู่นี่ โอ้ย บ่ได้ไปทางใดดอกพี่น้อง นั่งอยู่บ่อนเก่า ยังจูมอยู่ มันยังเป็นไข่อยู่พี่น้อง มันยังจูม พี่น้องเห็นบ่พี่น้อง ดินแต่เขิบ นี่ ไข่เห็ดละโงก โอ้ย ยังบ่ทันซอดก็มี พี่น้องแน่ๆ แต่ไข่ใหญ่ๆ ตอนนี้พ่อคอมก็พ้ออีกแล้วพี่น้อง โอ้ย เป็นหมู่เรียงระดาษอยู่ หันมาทางกำนี้ก็พ้ออีก สอง ส่วนบ่อนนี้สิแม่นเห็ดละโงกขาว สองดอกเรียงกันเลย เห็ดละโงกมาเกิดหม่องขุยมดง่ามพี่น้อง โอ้ย แม่นคัก นี่ก็สิแม่นสถานที่บ่อนที่พ่อคอมหาพี่น้อง โอ้ ป่าไม้พี่น้อง หากบ่ได้ฮกปานใดดอก แปนลับซาบพี่น้องนี่แหละ <laughs> ต้นไม้เรียงลับซาบอยู่ นี่พี่น้อง เห็ดละโงก สองดอกผู้ใดนี่ โงกขาวนี่ เอามาพี่น้อง มาเก็บเห็ดละโงกนำกัน เห็ดละโงกขาวพี่น้อง น่ะ ดอกน่ะ โอ้ย เสียมนี่ก็ได้พี่น้องเอ้ย หาเคาะใส่กล้อง เสียมก็ได้ ของเครือลมย้อนแหละ โอ้ย แม่นคักพี่น้อง กล้องก็ได้ เรื่องรางเรื่องราง บางหันดอกเพิ่น อันนี้ไข่ ไข่ละโงกหยังอันนี้ ก็พี่น้อง โงกขาวเนาะ เดี๋ยวคือละโงกเหลือง นี่ มาไข่บางหันพี่น้อง มันเรียกงอกมาทางนี้ประเทศนี้อีกแล้ว กำลังปลอ มันพอดีงามเลย ไข่ละโงกขาวคือเก่า แม่นสองพู้นบ่ สองอีหลีพี่น้องเอ้ย พอเมื่อยกกล้องมาข้างนี้พี่น้อง นี่ ดอกบานแล้ว ส่วนมุมนี้ก็ดอกจูมใหญ่พี่น้อง ดอกจูมดอกบักใหญ่ ส่วนดอกขาวนี่เฮาสิบ่เอาตีนมันเนาะ เฮาสิเอาแต่ลำกับดอกเพิ่น ตีนเห็ด ส่วนว่าเพิ่นผู้นี้ก็สิแม่น โอ้ย ดีดอง มีบ้งมากินนำพี่น้อง หากการสังเกตว่าเห็ดนี่มีพิษหรือบ่มีพิษก็สังเกตบ้งนี่แหละพี่น้อง คันบ้งกินแล้วแม่นเฮากินได้ พ้ออีกแล้วพี่น้อง ไข่ของเพิ่น ยุงก็หลายพี่น้อง ยุงหลาย ยุงหลาย บังคือพี่น้อง ดอกเห็ดก็ได้ ส่วนมุมนี้ก็มีแต่ไข่พี่น้องนี่ ไข่ โอ้โห ไปทางแตกเหิบมันก็มี ทางก้ำมันก็มีพี่น้อง ไข่ละโงก เพิ่นยังเป็นไข่อยู่พี่น้อง แถวนี้ก็มีแต่ไข่ละโงกพี่น้อง โอ้ย คักๆ เก็บไข่ละโงกพี่น้องเอ้ย โอ้ย มดง่ามหลายพี่น้อง ไต่ยัวๆอยู่ ง่ามขบนำ เลาะเก็บไข่ละโงกเหลืองไปเรื่อยๆพี่น้อง มาพ้อเห็ดละโงกขาวบาดนี้ มื้อนี้พ่อคอมก็ได้ส่ำนี้พี่น้องเอ้ย ส่ำนี้ละ เห็ดละโงกเหลืองละโงกขาว จั่งใดก็คลิปวิดีโอเฮามื้อนี้ก็สิได้ลาพี่ลาน้องลงแต่เพียงส่ำนี้พี่น้อง พ้อกันในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สบายดี
เลี้ยงหลายกว่านี้จะให้บ่คุ้ม